ร้อยสามสิบเจ็ด
ครับผม
ขอเมืองด้านข้างนะครับด้านข้าง นี่นะครับยางโชว์ยางโชว์ อยู่บ้านยังมีให้พี่น้องชมอีกบ่นอกจากตัวนี้แล้ว
อ่าก็มีอยู่ครับ
มีอยู่เนาะ
ครับ
มีแม่นางแม่สาวบ่
มีครับมีครับแม่ลูกก็มีครับ
แม่ลูกก็มี
ครับ
สวัสดีครับผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านขออนุญาตเอิ้นพี่น้องคือเก่านะครับสิได้มีความอบอุ่นเป็นกันเอง พี่น้องครับมื้อนี้วันเสาร์ที่สิบสองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เก้าชนะจนสิพาพี่น้องมาเข้าสู่รายการ ควายไทยสร้างรายได้ครับเป็นสื่อรายการใหม่เนาะครับเนาะแต่ว่าเนื้อหาสาระของคลิปก็ยังคงเดิมครับบ่ว่าสิเป็นการเปิดราคาการพาเยี่ยมชมคอกควายงามคอกควายพื้นบ้านครับผมหากพี่น้องเบิ่งแล้วเนาะครับเนาะคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อลูกต่อหลานหรือว่าต่อคนฮักครับก็ฝากพี่น้องกดแชร์ไปเนาะครับเนาะให้พี่น้องได้เข้าถึงข้อมูลสิได้เป็นทางเลือกหนึ่งในการประกอบอาชีพการเลี้ยงควายก็สามารถสร้างรายได้ได้ครับเป็นอาชีพเสริมที่ควบคู่กับงานประจำได้เนาะครับเนาะเพียงแต่ ใส่การบริหารจัดการให้ถูกต้องแน่น้อยนึงสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่นะครับเนาะก็ฝากครับฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องเก่าชนะจนครับสิได้มีกำลังใจออกไปหาคลิปใหม่ๆมาให้พี่น้องได้เมืองเนาะ ครับพี่น้องครับที่เห็นอยู่นี่ก็สิเป็นบรรยากาศของตลาดนัด โคกระบือบ้านชาด ตำบล เมืองพล อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับเนาะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลากสิพาพี่น้องเข้าสู่เนื้อหาของมื้อนี้เนาะครับเนาะ อ่าครับอาห้อยสวัสดีครับ
ครับผม
ขออนุญาตแนะนำชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ให้พี่น้องรู้จักนะครับ
ครับห้อย น้อยมาจากทางกันทละวิชัยพุ่นแล้วครับ
ครับผมสารคาม
สารคามครับ
บ้านใดเนาะ
บ้านหนองแค้นตำบลศรีสุครับ
ครับผม มื้อนี้มาจากโตลา
มาสองโตครับ แม่กับลูกขายลูกไปแล้วครับ
ขาย ขายลูกไปแล้วเนาะเดี๋ยวแม่เปิดไว้เท่าไหร่แล้วครับนี่ที่เห็นยังงามๆเนี่ย
ครับ เหลือแม่ แสนเจ็ดหาพันครับ
แสนเจ็ดห้าพันมีสายมีอย่างบ่เนาะ
สาย เงินอุทัยครับ
สายเงินอุทัยเนาะให้ลูกจักตัวแล้วครับ
ลูกตัวที่สี่ในท้องครับ
ตัวที่สี่ในท้องท้องอีหยังแล้วครับ
ท้องเอ่อเพชร เจริญ
เพชรเจริญ ส่วนสูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
ร้อยสี่สิบครับ
ร้อยสี่สิบ เปิดไว้แสนเจ็ดเตีย
ครับ
ราคาห้องเนาะครับเนาะ
ราคาห้อง
ต่อรองได้อยู่บ่
ลองได้นิดหน่อย
ต่อรองได้นิดหน่อยโอ้งามนะครับสายอุทัยที่ครับ
งามครับ ครับ
สายอุทัย นี่อัตลักษณ์ชัดเจน
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ท้องจักเดือนแล้วก็
มอเตอร์เซิงมอเตอร์ทับไว้วันที่ยี่สิบแปดวันหันครับ
หัวแต่ทับไว้ยี่สิบแปดบ่ทันได้ผ่านรอบเนาะ
ตอนนี้พ่อเดือนอยู่ ครับ
ยี่สิบแปดก็สิบ่ทันได้ผ่านรอบ นี่ครับ งามงาม ลูกขายไปแล้วเท่าไหร่ล่ะครับลูกเขา
ลูกขายแสน แปดหมื่นเก้าพัน
เป็นลูกอีของอีหยังก็
ลูกเบิ่มครับขายไปแล้ว
โอ้เป็นลูกเบิ่ม
คุณผู้ฟังครับ
เอ่อขายลูกเบิ่มนะครับแล้วพี่น้องบ่ทันบ่ทันเห็นลูกเขาเนาะครับเนาะงามบ่ลูกเขาบ่สู้ลูก
งามกว่าหมูในสนามนี่แหละครับ
โอ้เตี้ยเป็นลูกแม่เนาะ
ครับ ลูกแม่ครับ
อืม ลูกแม่ นี่นะครับให้พี่น้องเบิ่งหาง ควายมาจากพี่น้องสารคามเนาะครับเนาะกันทละเนาะ
ครับผม
เอาเบอร์โทรศัพท์ครับ
ศูนย์หกสาม
ครับผม
ศูนย์หนึ่งหก
ศูนย์หนึ่งหก
หกเจ็ดเก้าสี่
หกเจ็ดเก้าสี่
ห้อยน้อย
ห้อยน้อยเนาะครับเนาะ
ครับ
นะครับ
แม่ยุพินค่ะ
ยุพินเนาะครับเนาะ
เบอร์โทรศัพท์ศูนย์แปดห้าโอ้ยเป็นศูนย์แปดเก้า
ครับ ศูนย์แปดเก้า
เจ็ดห้าเจ็ดเจ็ด
ห้าเจ็ดเจ็ด
สามหกเจ็ดสาม
สามหกเจ็ดสาม
จ้า
บ้านใดก็ครับ
อำเภอกันทละสารคามค่ะ
มาจากสารคามเนาะครับเนาะ
จ้า
ครับมื้อนี้มาจากตัวเหรอ
เอามาหาโตจ้ะ
หาตัวขายไปไป
บ่ท่านได้ขายจ้ะ
ครับอ้าวเดี๋ยวเมืองตัวเผือกก่อนเนาะครับเนาะเปิดไว้เท่าไหร่ละครับงามๆเนี่ย
จ้าจ้ะ แสนสี่หมื่นจ้ะ
แสนสี่หมื่นเป็นแม่สาวสิครับ
แม่สาวเพิ่งได้น้องน้องได้เดือนหนึงนี่แหละ
โอ้ตกน้องได้เดือนหนึ่งแล้ว
แม่น
อืมแม่สาว
จ้ะ ยศยศลูกยศ
ราคาห้องสิครับราคาเนี่ย
ราคาห้องราคาห้อง
ราคาห้องเนาะโอ้งามเนาะ
จ้ะ ต่อกันได้ยศยศยศ
ปากมีเม็ดถั่วป่ะล่ะครับ
บ่มีจ้ะ
โอ้ปากนี่เนาะชมพูดีเลยเนาะครับเนาะ
สีชมพู ชมพูดีเลยล่ะ
ดังบ่มีเม็ดถั่วใส่เมืองหนาเนี่ยสาวน้อย นี่หนาสวยๆ ขาวดี นี่นะครับทั้งหน้าเล็บ
เล็บใหญ่ดี
ใหญ่ดีสูงสูงเท่าไหร่หนอเคยวัดบ่
สามสิบสองนี่ละ
ร้อยประมาณร้อยสามสิบสองเนาะ
แม่นสามสิบสอง
ครับก็สิประมาณนี้นะครับได้พี่น้อง น่าสิร้อยสามสิบสองนี่ได้สามสิบบวกบวกแน่นอน สาวหน่อยงามๆมีสายมีหยังบ่ล่ะครับเนี่ย
เพิ่นก็ว่าเป็นหลานแก้วนั่นล่ะ
ว่าร้านแก้วฟานบ่
จ้ะ จ้ะแต่ว่าเฮาก็บ่มีใบเจ้าของเก่าเพิ่นว่าเนาะก็เลยว่านำเพิ่น
อืม ครับเจ้าของเก่าเพิ่นว่า อย่างน้อยก็เป็นข้อมูลเนาะ
จ้า
ครับบ่มีเอกสารแต่ก็เป็นข้อมูลได้อยู่ นี่งามๆครับสาวหน่อย
ห้องสิบสี่จ้ะ ต่อได้คุยได้
ราคาห้องนะครับเด้อพี่น้อง
คุยสาว
สูงร้อยสามสิบสอง
ฮะ เป็นหลานแก้วฟ้า จ้ะเจ้าของเจ้าของผู้เพิ่นพามันเกิดบอกบอกให้พวกวางสันวางสันเนาะเออหมู่แม่ก็ซื้อมาคือกัน
ครับมีตัวไหนอีกสิให้พี่น้องเมือง
ตัวนั้นจ้ะตัวนั้นเจ็ดสิบห้านั่น
เผือก ตัวนี้เจ็ดสิบห้า
เจ็ดหมื่นห้า ควายสาวคือกัน
เจ็ดสิบห้า แม่สาวเนาะ
จ้าแม่สาวคือกัน
แม่นี่เจ็ดสิบห้า ไว้เดียวกันบ่ครับเนี่ย
บ่จ้าอันนี้ควายบ้านๆอ่า อันนี้บ่ฮู้จักขายเพิ่นว่าเพราะว่าเฮาซื้อเฮาซื้อมาบ้านๆจ้า
บ่มีสายเนาะ เอาตีเป็นบ้านๆแล้วเนาะ ตีเป็นบ้านๆเจ็ดสิบห้า
จ้า
ครับนี่เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับเนาะพี่น้องตัวนี้บ่มีสายราคาก็สิลงมา ปรับลงมาเนาะ
จ้า
อ่าก็สิปรับลงมาตามตามสาย นี่ครับ ปรับลงมาตามสาย กงามคือกันครับพี่น้องอนาคตก็สิ อนาคตไกลอยู่อ่างกันใหญ่ดีแข้งขายาวดี ส่วนสูงก็ที่สูงหน่อยกว่า
น้อยกว่าตัวนั้นอยู่
หน่อยกว่าตัวเมื่อกี้เนาะ
แต่ว่าบ่ได้วัดตัวนี้
ครับผมบ่ได้วัดกันนะสี่ร้อยสามสิบยี่สิบเก้าสามสิบก็สิน่าถึงครับผม
ประมาณ ประมาณนี้ละ
มีตัวไหนอีกครับเนี่ย
แม่ม่านนะ
นี่ตัวงามๆครับควายมาแต่กันทรวิชัย
แม่ม่านแม่ม่านท้องแล้วค่ะ
ท้องแล้ว มีสายมีอย่างบ่เนาะ
ท้องเบิ่มจ้ะ
ท้องเบิ่ม
อ่าท้องเบิ่มได้สิบแปดเดือนแล้วล่ะ
เขาให้ลูกจากโตแล้วนี่
โลกก็สิสามนี่ละ
สีวางลูกสามเนาะส่วนสูงเลยครับ
สามนี่ละ สูงร้อยประมาณร้อยสามสิบเท่าไหร่ละมื้อนั้นแม่วัดจำบ่ได้สามสิบ ว่าเป็นสิสามสิบสี่อยู่บ่
อ๋อวางร้อยสามสิบสี่
มันสิหลายกว่านั้นอยู่บ่
อ่าประมาณเนาะ
ประมาณร้อยเปอร์เซ็นต์ประกันแล้ว
สามสิบสี่สามห้าสามสี่สามห้าเนาะ
จ้าประกันได้ตรวจท้องเรียบร้อยแล้ว
ตัวทองแล้ว
มีใบมีหลอดพร้อม
ทองพ่อเบิ้ม
จ้าท้องเบิ่ม
จักเดือนก็
สิบแปดเดือนแล้วล่ะ
สิบแปดเดือนแล้วทองใหญ่แล้วมีใบมีหลอดรับประกันเลยเนาะ
จ้า แมน แมน
นี่
ประกันท้องบ่ขึ้นบ่ท้องขึ้นเบิดสุบาท
อ๋อครับผมเดี๋ยวไปชม นี่ครับโอ้งามงามเล็กบอกเผาใหญ่ นี่ครับเล็บ
หยุดหยุดหยุด
เนื้อหนังเจ้าเนื้อเนาะ
จ้า เปิดไว้สิบสองค่ะ
เปิดไว้สิบสอง เปิดไว้สิบสองราคาห้องบ่ครับ
แม่นราคาห้องต่อรองได้อีกเยอะ
เออต่อรองได้อีกคือเก่า
อ่า
ครับแม่เหมือนไปเนาะ
ก็มีแม่ลูกหุ่นอยู่ไกลบ่ไปก็ได้แม่ลูกอยู่หุ่น
อ่าแม่ลูกอีกเนาะครับบ่เป็นอย่างเนาะ
จ้า บ่ไปก็ได้จ้า
อ่าครับเอาขอบคุณครับ
จ้าจ้า
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับพ่อแนะนำตัวที่อยู่
ครับ อ๋อ ผม สันติสุขฟาร์มครับ
สันติสุขฟาร์มอยู่ใส่เนาะ
ครับอยู่อำเภอโนนไทย
โนนไทยโคราชนี่เนาะครับ
ครับ ครับโคราช
บ้านใดเนาะ
บ้านใหม่โคกพรมครับ
บ้านใหม่โคกพรม
ครับ
ครับผมพ่อมาจากโตแล้วมือเนี่ย
เอามาสามตัวครับ
สามตัว
สามตัวแม่ลูกขายไปแล้ว
เหลือจากโตที่ให้พี่น้องเมือง
เหลือเหลืออยู่แม่ลูกครับ
โคมแม่ลูกนี่เนาะ
ครับครบแม่ลูกครับ
นี่โคมแม่ลูกเปิดไว้เท่าไหร่แล้วครับนี่ลูก
ครับเปิดไว้ หกหมื่นเก้าครับ
หกหมื่นเก้าลูกพ่อเบิ่มเนาะมีใบพร้อมนะครับเนาะ
ครับครับครับท่อง ท่องเบิ้มครับท่องเบิ้มครับ
ทองเบิ่มนี่ครับ
ครับ
ควายทางพี่น้องทางโนนไทยนะครับเนาะ
ครับ
นี่ ทองเบิ่ม ครับรายละเอียดพี่น้องเมืองนะครับเด้อผมสิบ่ได้อ่านให้เมือง
ครับ
อ่า จักเดือนแล้วก่อนนี่แต่
ได้เดือนกว่าๆอยู่เลยครับ
ผสม
ผสมเดือนกว่าๆครับครับ
ผ่านรอบแล้วเนาะ ผ่านรอบแล้วอ้าวขอเยี่ยมชมเนี่ยเป็นสายบ้านๆดีครับเนี่ย
ครับควายพื้นบ้านบ้านครับ
ความบ้านๆส่วนสูงเท่าไหร่เนาะ
สูง ร้อยสามสิบสามครับ
สามสิบสาม
ครับ
ตอนนี้ลูกไทยลูกจักโตแล้ว
ลูกตัวเดียวครับ
ลูกตัวเดียวครับสองในท้องเนาะ
ครับ ครับสองนักข้าท้อง
สองกำลังผ่านรอบ
ตอนนั้นมันเป็นหลานเพชรอุดรครับ
โอ้นี่หลานเพชรอุดร
ครับ
ตัวผู้ตัวเมียเหรอ
ตัวเมียครับ
ตัวเมียพร้อม
ครับ
นี่นี่ครับพี่น้อง
ครับ
เปิดไว้เท่าไหร่แล้วครับพ่อ
เปิดไว้หกสิบเก้าครับต่อรองได้ครับ
เปิดไว้หกสิบเก้าต่อรองได้อีก
ครับ
อืมตัวนี้ก็จะเป็นหลานมีสายเนาะ
ครับหลานมีสายครับ
ครับมีสายเพชรอุดร
ครับ
ครับราคาก็สิต่อรองได้เหลืออยู่ซ้ำนี้นะครับเนาะ
ครับสด ครับ
นี่ให้พี่น้องได้เยี่ยมชม ส่วนสูง พอสูงสูงเท่าไหร่ก็ พ่อสูงเท่าไหร่
ผมสูงร้อยหกสิบห้าครับ
อ่าร้อยหกสิบห้านะครับนี่ให้เทียบสัดส่วน
ครับ ครับ
ครับผม ต่อรองได้หกสิบห้า
ครับ
ครับผม
ครับ ครับ
สวยๆ
ครับ
อ่าขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ตายูเนาะครับ
ตะยู
ครับบ้านใดล่ะ
บ้านกระชายตำบลประสาทอำเภอบันดาลจังหวัดบุรีรัมย์
อ๋อครับผมมาจากบุรีรัมย์นะครับ
เบอร์โทรศูนย์แปดศูนย์ สี่สองหนึ่งหกสองหนึ่งห้า
ครับผมมื้อนี้มาจากตัวแล้วครับมาจากปราสาท
ครับ เอามาตัวเดียวนี่แหละ
ตัวเดียวนี่เนาะเปิดไว้เท่าไหร่ละครับ
ครับครับ ก็ให้แต่ ให้แต่แปดหมื่นห้าพัน
แปดหมื่นห้าพันอยากได้เท่าไหร่มองอยากได้เนี่ย
อยากได้ยังไม่ได้ก็เก้าหมื่นทวนทวนก็ขาย
โอ้เก้าหมื่นส่วนๆนี่ขายเลย
ขายเลยให้ตั้งเชือกไปด้วยเลย
เออ พี่น้องให้แต่แปดหมื่นอยู่เตีย
ครับ
ส่วนสูงเท่าไหร่ล่ะครับพ่อ
ไม่ได้วัดดูเลย
ประมาณได้บ่
วะพอไม่ได้
ถึง ร้อยสามสิบห้าสามสิบหกนี่ถึงอยู่หรอกเนาะ
คิดอะไร ลูกหลานดูพ่อพ่อก็ไม่ได้
อ้าวพ่อสูงเท่าไหร่
ไหน
ความสูงพ่อเท่าไหร่
ความถูกพ่อ ร้อย โอ้เท่าไหร่หรอกลืมหมดแล้วแก่แล้ว
เตี้ยเริ่มมาแล้วเอาครับพี่น้อง
เออลืมหมดแล้ว
กาให้นะครับประมาณร้อยสามสิบห้าสามสิบหกนาทีถึงครับผมเป็นควายมีสายมียังบ่ล่ะพ่อ
ครับครับครับ
มีสายบ่เริ่มบ้านๆเป็นบ้านๆเนาะ
ไม่ไม่มีเลย ครับ
เป็นแม่ให้ลูกจักโตแล้วนี่คือควายสาว
โอ้ไม่สาวเลยกำลัง
เออแม่สาว
กำลังพอดีพอดีเลย
กำลังพอดีเลย
ถ้าคนเรา <laughs> ครับครับพอดีเลยมันจะย้ายไปอีก
โอ้งามงามพี่น้อง เก้าสิบเนาะ พี่น้องให้แต่ว่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ย้ายไปอีก
สิใหญ่ไปอีกได้อยู่
ครับครับครับ
มีขึ้นจักเทียบ่
ไม่ยังไม่ทันมีเลย
บ่ทันได้ขึ้นเนาะ
ครับ
อืม
ไม่ทันได้ขึ้น
ครับ มึงให้พี่น้องมึงนะครับเด้อ ส่วนสูงเราจะสามสิบห้าสามสิบหกน่าจะถึง หางยาวดีครับพี่น้อง นี่ อ่ะพ่อขอบคุณครับ
ครับแม่มูลา
เอาน้องสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่ครับ
ครับผมอ่าขออนุญาตแนะนำชื่อเสียงเรียงนามให้พี่น้องหูจักแน่
เอ่อ พระศรีศรีหาครับ
ครับผมบ้านใด
อยู่บ้านขามเปียตำบลบ้านแฮดอำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่นเฮานี่ครับ
ขอนแก่นนะครับเบอร์โทรศัพท์ครับ
ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์แปด
ศูนย์แปดศูนย์
สอง เก้า ห้า หก เจ็ด ครับ
ครับมื้อนี้มาจากโตละ
มีมาตัวเดียวครับพี่
เป็นตัวเดียวเลยรู้อ่ะแม่ลูก
เป็นแม่สาวครับ
โอ้แม่สาวตัวเดียวเนี่ยลูกนอนบ่แม่นเนาะ
ครับ ครับมอแมนครับ
ครับอ่าเปิดไว้เท่าไหร่
เปิดไว้สิบเอ็ดครับ
สิบเอ็ดอืมสูงเท่าไหร่เนาะนี่เนาะ
สูงร้อยสี่สิบเอ็ด
ร้อยสี่สิบเอ็ดเปิดไว้เท่าไหร่ก็
เปิดไว้หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นครับ
หนึ่งแสนกับหนึ่งหมื่นราคาห้องทีเนี่ย
ครับราคาห้องครับพูดคุยกันได้อยู่ครับ
เออพูดคุยกันต่อรองได้เนาะ
ท่องเจ้าสั้นครับ
ใส่ให้เมืองเนี่ยทองนี่เนาะเอา นี่เนาะ ผสมแต่วันที่สี่
เดือนพฤศจิ
เดือนตุลาเนาะ
อ๋อตุลาปะ
ครับเดือนสิบ
ตุลาเนาะ เดือนสิบเดือนตุลาครับ
ครับอ่า นี่ครับ ราคาห้องต่อรองได้อีกร้อยสี่สิบเอ็ดเนาะ
ครับ ครับ
นี่แม่มูล่าลูกผสมลูกครึ่งลูกครึ่งสายต่าง นี่นะครับด้านหลังเขา หางยาวดี เดี๋ยวให้พี่น้องเมืองไกลๆเนาะครับเนาะ เจ้าของสูงเท่าไหร่
ผมสูงร้อยหกสิบครับ
อ่าร้อยหกสิบนะครับเด้อนี่ควายร้อยสี่สิบเอ็ด นี่ ร้อยสี่สิบเอ็ด สูงสูงหาส่วนสูงเนาะราคาเบาๆ ควายพี่น้องบ้านแฮดนะครับเนาะมาจากอำเภอบ้านแฮด มีอย่างสินำเสนอพี่น้องอีกบ่
ครับครับอยู่ฟาร์มก็ยังมีอีกอยู่ครับพี่
โอ้มีอีกเนาะ
ครับแมนครับเป็นควาย้เผือกเป็นควายดำครับ
โอ ควายเผือกควายดำ
ครับ
อยู่ฟาร์มก็มีอีก มีโอกาสผ่านไปสิแวะไปหา
ครับครับ
ได้เบอร์โทรศัพท์แล้ว
ครับ
ครับผม มีแม่สาวบ่ล่ะอยู่ฟาร์ม
มีแม่มีแต่แม่สาวครับพี่เป็นแม่สาวทองครับครับร้อยสี่สิบขึ้นครับ
โอ้มีแต่แม่สาว พี่น้อง ครับพี่น้องก็ถือว่าเป็นการชี้พิกัดคอกให้พี่น้องเห็นนะครับได้อยู่ใกล้ๆเข้าไปเบิ่งครับ มีให้เยี่ยมชมอีกครับอ่าขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับพี่ครับ
ครับผม
เอ่อที่อยู่กับชัยภูมิบุรีครับ
โอ้มาจากชัยภูมิ
ครับบ้านดงบางใหญ่ลาดใหญ่อำเภอเมืองชัยภูมิ
โอ้ลาดใหญ่นี่เนาะครับเนาะ
ครับ
ลาดใหญ่
ครับ
บ้านหยังก็
บ้านดงบางใหญ่ครับ
ดงบางใหญ่
ครับ
อืม ครับผม
นะ
เบอร์โทรศัพท์เดีย
เบอร์โทรศัพท์ก็ ศูนย์แปดศูนย์หนึ่ง
ศูนย์แปดศูนย์หนึ่ง
ครับหกหก
หกหก
ศูนย์แปดศูนย์หนึ่งครับ
ศูนย์แปด ศูนย์หนึ่ง
ครับ
ครับผม มื้อนี้มามาจากตัวแล้วครับ
มาสามตัวครับ
ขายไป
ขายไปครับขายไปตัวหนึ่งแม่สาว
แล้วเนาะ เหลือเหลือโคบแม่ลูกติครับเนี่ย
ครับ
เปิดไว้เท่าไหร่ก็
เปิดไว้เก้าสิบห้าครับ
เปิดไว้เก้าสิบห้า
ครับ
นี่นะครับส่วนสูงเท่าไหร่เนาะ
ส่วนสูงร้อยสามห้าครับ
ร้อยสามห้า
ครับ
อืมครับพี่น้องร้อยสามห้า
ลูกเพศผู้
ลูกผู้เนาะ
ครับลูกไอ้เก้า
เป็น บ้านๆดีครับเนี่ย
ลูกเก้าครับ
แต่ว่าลูกเก้าแต่ว่าแม่เขานี่สายใดมีสายบ่
ครับ สายพื้นบ้านครับ
พื้นบ้านเนาะ
ครับสายพื้นบ้าน
อืมสายพื้นบ้าน เขาให้ลูกจักโตแล้ว
ลูกสามนี่แหละครับเนี่ยสามคานม
ลูกสามค่าท้องเนาะ
ครับสามคานมครับนะ
อดท้องว่าง
ครับท้องว่างยังบ่ทันบ่ทันเอาเข่าอีก
ครับตอนนี้ท้องว่าง
ครับ
เป็นลูกเก่านะครับ
ครับลูกเก้าเลย
มีใบบ่ล่ะ
แต่ครับ
มีใบมีหลอดบ่
ใบอยู่บ้านหมดแล้วครับใบบ่ได้เอามา
แต่มีอยู่เนาะ
มี
อ๋อแต่อยู่บ้าน
มีครับเรียบร้อยครับ
ลูกเก่าเป็นลูกชายเนาะครับเนาะ
ว่ามันว่ามันคลอดแล้วก็เลยบ่มา
อืม นี่นะครับลูกอนาคตพอพันธุ์พอคุ้มฝูง ลูกเก้าเจริญ จักเดือนแล้วครับเนี่ย
สองสองเดือน สองเดือนครึ่งครับ
สองเดือนครึ่งก็สิร้อยเซนละวะเนี่ย
ครับ ครับ
ได้เม็ดที่เม็ดแล้วเนาะ
ครับ
สองเดือนครึ่ง
สองเดือนครึ่ง
นอกจากนี้แล้วอยู่บ้านยังมีให้พี่น้องเมืองอีกบ่เนาะ
ก็ก็มีอยู่ครับควายหลักก็มีอยู่ครับมี
ยังมีอยู่เนาะ อืม
แม่นางน้อยก็มีแล้วก็
มีแม่นางกับมีอยู่เนาะ
ครับแม่ลูกก็มีอยู่สองแม่สามแม่
ครับแบ่งอยู่เนาะ
มันก็หมู่นั่นก็อาจดีชะงักไว้ครับ
อ๋อที่ยังบ่ทันได้ปล่อยเนาะ
ครับคันปล่อยปล่อยแม่นี่แล้วเนี่ยครับนะ
ครับ อ๋อ
ชุดนี้
ทั้งนี้ก็ลองสอบถามเมืองเนาะหาเทียบ่ทันได้ขายมื้อนี้เนาะครับเนาะ
ครับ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 
ครับผมอ่าขอบคุณครับ
ครับ ครับ
อาห้อยสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับขออนุญาตถามซื้อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์เพื่อพี่น้องนะครับ
ครับ ครับไอ้ทีโอกับไพรัตฟาร์มครับ อ่าเบอร์โทรศัพท์กับศูนย์เก้าห้าสี่แปดสองเก้าศูนย์หนึ่งห้าครับ
ครับอยู่บ้านใดเนาะ
บ้านห้องหอยครับ
ห้องหอย
บ้านห้องหอยครับตัวนี้อัตลักษณ์ดีครับ อันนี้ก็เป็นของ อ่าสร้างอุดรครับ สายสร้างอุดรครับ
ครับผม
ครับ
ใส่เมืองได้จักได้จักเดือนแล้ว
ครับตัวนี้กับพานรอบพอดีครับหนึ่งเดือน
ผ่านรอบเนาะ
ครับผม
ครับผม
ครับ
เบอร์โทรศัพท์ให้ไว้ยังยังเนาะ
ศูนย์เก้าห้าสี่แปดสองเก้าศูนย์หนึ่งห้าครับ
ครับผมอ่ามาเว้าเรื่องนี้นำเสนอได้เลยครับเป็นสายยังไง
ครับ เป็นสายอุดร
สายอุดร
สาย ครับสายช้างอุดร อัตลักษณ์ดีครับ อัตลักษณ์ดีปลาปากคาบแก้วครับปากคาบแก้วตาแต้มแก้มจ้ำครับ
อืมเอาครับนำเสนอเลยตาแต้มแก้มจ้ำ
ครับ ขาใส่ถุงน่องอยู่
ครับ
ไปแลนเตะได้เลยทีมฟุตบอล
ขา <laughs> ครับขาทุ่งน่องเอิ้กว่าเผากันใหญ่ดีเนาะ
<laughs> เออโอ้บักพร้าวใหญ่ครับ
อืม
อืม
เป็นสายสร้างอุดรเตี้ย
แมนครับสายช้างอุดรครับ
ครับ ส่วนสูงเท่าไหร่เนาะครับ
ส่วนสูงร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบครับ
ร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบเนาะ
ครับ
ขออนุญาตเมืองทั้งนี้ครับ
อ่าค้นหางดีครับ
อ่าเมืองหลังเมืองไทยครับหาง
นะ อืม
นี่ร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบลำโตดียาวดีเนาะเปิดไว้เท่าไหร่ป่ะเนี่ย
ครับ เปิดไว้อยู่ที่สิบหกครับต่อรองได้
สิบหกครับต่อรองได้เขาให้ลูกจักโตแล้วครับเนี่ย
ครับผม อ่าลูกแรกครับนี่
ลูกแรกขาท้องนี่เนาะเป็นควายสาวอืม
ครับครับ ข้าข้ากล้วยสาวครับกล้วยสาวกล้วยสาวลูกแรกครับ
ควายแม่สาวสดๆเลยท้องกับสร้างอุดรเนาะ
ครับสางอุดร
นี่ครับ
อัตลักษณ์ดีปากคาบแก้วเนี่ยผมชอบนะ
ครับงามงามปากคาบแก้ว
อืม ครับ
อัตลักษณ์ชัดเจนเบิดอ่องคอสองเอิกปกผ้าใหญ่เล็บก็งามอยู่
อืม
ครับครับผมนอกจากนี้อยู่ฟาร์มเฮายังมีให้พี่น้องได้เมืองชมอีกบ่
มีครับมีครับมี
มีอยู่เนาะ
อ่าครับผู้ใดต้องการ
เอาครับฝากพี่น้องได้เลยครับฝาก
ครับ ผู้ใดต้องการชมงัวควายหลายๆก็ชมได้ที่อยู่เมืองพ้นครับสถานที่ตั้งครับอ่าบ้านห้องหอย
ครับผม
ฟาร์มไพรัตฟาร์มครับ
ไพรัตฟาร์มเนาะครับเนาะ
ครับไพรัตฟาร์มครับ
ตำบลใดก็
ตำบลหนองแวงนางเบ้าอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นครับผม
หนองแวงนางเบ้า อืมครับครับ
ครับถ้ามีโอกาสก็เยี่ยมชมที่ฟาร์มได้เด้อครับเด้อพ่อแม่พี่น้องผู้ใดสนใจกล้วยงามงัวงามก็มีครับ
ครับผม ครับผมก็
ราคาก็เป็นกันเองครับ
ราคากับกันเองเกษตรกรจับต้องได้เนาะครับเนาะ
ใช่ครับเกษตรกรจับต้องได้ต่อรองหน้าคอกได้ยิ่งดีครับ
ครับผม อืมครับผม
ครับ
อ่าขอบคุณครับ
ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
นายบรรพตขุนแก้วครับ
บ้านใดเนาะ
บ้านตำแย่นี่แหละครับบ้านตำแย่บ้านซาดซาดตำแย่นี่แหละ
ตำแย อ่าครับ
ครับ
เบอร์โทรศัพท์นะครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกสองเก้า สองเจ็ดเก้าสองครับ
ครับมื้อนี้สินำเสนอจากตัว
ครับมื้อนี้มีเสนอนี่แหละครับตัวนี้แหละ
ตัวเดียวนี่บ่
ครับผม
อ้าวมาเว้าสู่พี่น้องฟังเป็นสายใดจังไดครับ
อ่าตัวนี้เป็นลูกของเก้าครับ
ลูกเก้าเจริญ
ครับผม
มี
เบอร์หนึ่งอีกครับ
อ่าครับเบอร์
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
แปดเจ็ดสอง
แปดเจ็ดสอง
เจ็ดสี่สามห้า
เจ็ดสี่สามห้าอ่าเป็นเบอร์สำรองนะครับเนาะครับผมอ่าเป็นลูกเก่ามีเอกสารบ่ล่ะครับ
เอกสารบ่ได้เอามานำครับลืม
แต่มีอยู่เนาะ
อืมครับผม
อ่าครับมีเอกสารเป็นสาวแม่สาวที่เนี่ย
สาวครับก็จะเขาขวบสองแล้วครับ
สีเขาสองแล้ว
ครับผม
ส่วนสูงเท่าไหร่เนาะ
ร้อยสามสิบเจ็ดครับ
ร้อยสามสิบเจ็ดอัตลักษณ์นำเสนอพี่น้องเนี่ยอัตลักษณ์เป็นยังไงนิสัยดีบ่เชื่องบ่
ครบ ครบทุกอย่างเลยครับนิสัยดีมากเลยครับ
อ่ามีครบพร้อมเนาะ
ครับผม
ส่วนสูงเท่าไหร่ก็
ร้อยสามสิบเจ็ดครับ
ร้อยสามสิบเจ็ด
ครับผม
ขอเมืองด้านข้างนะครับด้านข้างนี่นะครับยางโชว์ยางโชว์เปิดไว้เท่าไหร่บัดทีเนี่ย
เปิดไว้สองหาครับ
สองห้า
ครับผม
สองห้าอ่าตอนนี้ราคาห้องเนาะ
นี่ราคาห้องครับ
ครับต่อรองได้ นี่ครับพี่น้องอัตลักษณ์ อยู่บ้านยังมีให้พี่น้องชมอีกบ่นอกจากตัวนี้แล้ว
เอ่อก็มีอยู่ครับ
มีอยู่เนาะ
ครับ
มีแม่นางแม่สาวบ่
มีครับมีครับแม่ลูกก็มีครับ
แม่ลูกก็มี
ครับ
ครับพี่น้องสนใจก็สามารถติดต่อเข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เนาะครับเนาะ
ครับผม
อืม ก็งามงามเนาะเขามีซื้อเอิ้นบ่ล่ะเนี่ย
แม่ ซื้อดวงตาครับ
แม่ดวงตา
ครับผม
สาวดวงตา
แม่ซื้อสุดใจ
อ้าวขอบคุณครับ